Toyota Estima นะครับ ติดกล่องบรรทุกสัมภาระสำหรับเดินทางต่างจังหวัดนะครับ อย่างแรกจะเป็นชุดคานขวางครับตัวรถก่อน พอติดคานขวางเรียบร้อยนะครับ เราค่อยเอากล่องวางบนคานขวางอีกทีนะครับ อ่าตัวกล่องนะครับเป็น Thule Motion xt xl นะครับไซส์ XL นะครับ ตัวนี้เป็นสีเงิน glossy นะครับ สวยงาม เปิดได้สองด้านมีกุญแจล็อกกันหายถอดเข้าถอดออกได้เวลาไม่ใช้งาน ใช้การเปิดแบบกดนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับกล่องบรรทุกสัมภาระสำหรับเดินทางต่างจังหวัด Thule Motion xt xl สีเงินขอบคุณครับ